ละไลฟ์นะคะ ก็วันนี้มาทักทายสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกัน พักใหญ่ๆ <laughs> สักพักใหญ่ๆนะมีเพื่อนทักมาในคอมเมนต์นะคะ ว่าไม่เห็นมาไลฟ์สดมาทักทายเพื่อนๆเพื่อนผู้จำหน่ายสลากกันเลย นี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้ มาพูดคุยทักทายนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะผ่านมา 4-5 วันแล้วนะคะ ก็วันนี้ เป็นการกดซื้อกดจองนะคะ เลื่อนวันมา1วันก็คือเป็นวันนี้เป็นวันที่6เนาะเป็นคนกดจองวันที่6นะคะ ใครกดซื้อก็เป็นเมื่อวานนี้ไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยอาจจะงงไปนิดนึงนะคะ ว่าเอาวันนี้ทำไม กดช้ากว่าเดิมนะคะ ก็คือเขาเลื่อนวันนะคะ เลื่อนวันนะคะ เพราะว่ากุมภาพันธ์มันมีแค่28 วันเนาะก็เลยก็เลื่อนหวยเหมือนทุกปีค่ะ จะเป็นบางงวดเนาะที่เลื่อนวันกดซื้อกดจองนะคะ อย่างเมื่อเช้านี้ กดจองล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ก็ปกติกดได้รับลื่นกันดีนะคะ ทุกคนกดได้กันอยู่เนาะเดี๋ยวก็รอมาลุ้นช่วงบ่ายกันนะคะ ทุกคน <laughs> ผ่านมาปีใหม่แล้วนะคะ การกดซื้อกดจองก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ไม่มีอะไรพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะเรื่องพัฒนาก็คือเขาพัฒนาระบบแต่เราพัฒนาตามไม่คนเพราะว่าเราใช้อัตโนมือกันอยู่นะ <laughs> อัตโนมือกันอยู่นะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะงวดที่แล้วขายดีกันไหมเอ่ยช่วงปีใหม่อาจจะ ขายลอตเตอรี่ง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผู้เสี่ยงโชคนะคะ ก็ซื้อ งวดปีใหม่นะคะก็หลังจากงวดปีใหม่มาแล้วก็งวดนี้ก็อาจจะ น้อยลงนิดนึง น้อยลงกว่างวดที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปีใหม่ก็ใช้เงินกันไปเยอะแล้วนะคะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็วันนี้ก็ขออวยพรย้อนหลังนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้มาทักทายทำคลิปลงเลยนะคะ ไม่ได้คลิปเกี่ยวกับ สลากเลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาเต็มๆก็อาจจะมีแค่คลิป มิวสิกประปรายนะคะ เนื้อเพลงก็ทั่วๆไปนะคะทำตาม ช่องAI ของทาง YouTube เขาให้ลงเนื้อหาไว้บ้างนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำเนื้อหาที่เราทำปัจจุบันอยู่ แล้วก็เอาเนื้อหาอย่างอื่นมาลงวันนี้ก็มาทักทายแล้วก็ พูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้มีคนอยู่ดูแอดหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ไม่ได้ มาไลฟ์หลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมารายงานนะคะสำหรับจองรอบบ่ายนะคะ ก็ยังรอดูรอบเที่ยงกันนะคะ ว่าเหลือจำนวนเยอะเท่าไหร่ ก็ยังมีจำนวนผู้ โอนเงินกดซื้อกดจองเยอะเหมือนเดิมนะคะ เท่าเดิมไม่ต่างอะไรไปจากเดิมนะคะ ทุกคนอาจจะน้อยมากก็ไม่ปริมาณไม่แตกต่างนะคะ ยังคงเดิมๆอยู่นะคะ ก็ตามกลุ่มเพื่อนๆสลากก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สลาก N3 ก็ยังดำเนินการขายอยู่นะคะ ก็น่าจะ จาก <laughs> ดูสถิตินะคะเขาก็ยังขายได้กันอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาสลากงวดนี้ก็นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เนี่ย1ใบ89 2ใบ91นะคะ ก็แล้วแต่สถานที่ด้วยนะคะ บางที่ก็ไม่ราคาอาจจะไม่ต่างกันต่างกันบาท2บาทนะคะ วันนี้ก็ มาพูดคุยทักทายสอบถามเพื่อนๆนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่รู้ใครอยู่กันบ้างทักทายกันมาได้นะคะทุกคน <laughs> คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ทุกคนสติกเกอร์มาก็ได้นะคะแอดจะได้รู้ด้วยนะคะ เพราะว่าดีตอนนี้ stream ไลฟ์สดอยู่นะคะ อาจจะเปิดไม่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ ก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคน อ้าวขึ้นมายังไงนะกดอะไรไปโดนแล้วเนี่ย <laughs> ปิดก่อนแล้วกันเนาะปิดก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้ไปโดนช่องอ่ะกดไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็นี่นะคะ ก็มีข้อมูลประมาณนี้นะ ยังไม่มีอะไรอัปเดตก้าวหน้านะคะ ก็รอทางสำนักงานสลากเขาจะอัปเดตข้อมูล สำหรับ เมื่อหมายถึงว่าคนที่ลงทะเบียนสลากดิจิตอลนะเรียกไปครบจำนวนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็อาจจะทยอยเรียก ผู้จำหน่ายเสรีที่อยากจะเข้าดิจิตอลนะคะ ที่เคยลงทะเบียนไว้ปีที่แล้วเนาะ รอดูกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะต้นปีอยู่เลยเนาะ ก็สำหรับข่าวสาร เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินดิจิตอลอะไรแล้วก็อัปเดตกันตามข่าวสารทางช่องทางของรัฐบาลกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูกันข่าวกันอยู่เนาะสำหรับคน ผู้สูงอายุอาจจะได้ก่อนเนาะสำหรับเงินหมื่น <laughs> สำหรับใครที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐก็รอกันต่อไปเนาะเป็นเฟส3อะไรประมาณนี้เนาะแต่สำหรับเราผู้ค้าสลากนะคะ เราก็ยังไม่มีอะไรที่อัปเดตไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ก็หวังเพียงว่าเขาจะไม่อัปเดตแอปเป๋าตังให้มันยากไปกว่านี้นะคะ นี่สลับเลข ช่วงบ่ายนี้ก็ยากแล้วนะคะ ก็อย่าให้ถึงขั้นสแกนหน้ากันเลยนะคะ <laughs> ถ้าสแกนหน้าอาจจะยุ่งกับคนที่มีหลายใบนะคะถ้ามี โควต้าใบเดียวก็มีสิทธิ์ใบเดียวก็ไม่เป็นปัญหาอะไรสแกนได้นะคะ แต่สำหรับคนแก่ผู้สูงอายุอาจจะยากนิดนึงต้องให้ลูกๆหลานๆเข้ามาดูแลระบบการซื้อการโอนนะคะ ก็ที่สำคัญส่วนใหญ่เขาจะเน้น ดิจิตอลเนาะเน้นดิจิตอลแบบว่าไม่ให้โอนเงินผิดวันนะคะเขาก็จะมีข้อความตามกลุ่มสลากตามหน้าเว็บไซต์ของทางสำนักงานเขาจะประกาศแจ้งตลอดนะคะ ว่าอย่าลืมโอนเงินเข้าวันนั้นวันนี้ให้ถูกต้องนะสำหรับผู้ที่จำหน่ายดิจิตอลนะคะ ส่วนโควต้าจังหวัดแต่ละจังหวัดต่างๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ต้องดูตามของคลังจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะ เพื่อนๆว่าเขาจะประกาศให้ ลงทะเบียนเป็นผู้จำหน่ายสลาก โควต้าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็จะประกาศตามคลังจังหวัดนะคะ ก็จังหวัดใครอยู่จังหวัดไหนก็รอดูประกาศเอานะคะ ของคลังจังหวัดหรือว่ากดติดตามเพจของคลังจังหวัดนั้นๆนะคะ หรือว่าเพจของเทศบาลจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีประกาศอยู่นะคะราย รายละเอียดต่างๆค่ะที่สำคัญคือใครที่สนใจจะเป็นโควต้าผู้พิการอะไรตอนนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะเพราะว่าเขายังไม่มีเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าปีที่แล้วต้นปีที่แล้วอ่ะเขาจะรับโควต้าผู้พิการไปแล้วรอบหนึ่งเนาะช่วงที่ต้นปีมกราคมกุมภาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คัดเลือกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ก็แห่กันไปลงทะเบียนกันเป็นหลายๆหมื่นคนนะคะเขาก็รับแค่ไม่กี่คนเนาะ ทางสมาคมสงเคราะห์นะคะปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้ยังไม่มีประกาศจากสมาคมสงเคราะห์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนยังไม่เห็นประกาศเหมือนกันเนาะถ้ามีประกาศเดี๋ยวแอดก็จะมา ฝากบอกเพื่อนๆนะคะแต่วันเนี้ยด่วนสุดก็คือรอบบ่ายนะคะกดรอบบ่าย <laughs> อาจจะมีคนที่แบบว่า แอดไม่ได้มาไลฟ์เมื่อวานนี้บอกก่อนนะคะว่าเขากดซื้อกดจองเลื่อนวันบางคนอาจจะมีหลงแต่วันนี้ก็คงไม่หลงแล้วแหละคงจะรู้แล้วนะคะเพราะว่า กดเช้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่ากดเช้ากันแล้วได้กันหรือเปล่าปกติดีอยู่เนาะปกติดีกันอยู่นะคะ <laughs> ก็คอยทยอยอัปเดตแอปเป่าตังกันเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะที่เขามีให้เราอัพแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่อยากจะได้รอบสองนะคะ รู้สึกว่ากดมือจะยากนะคะก็ต้องไปสรรหาวิธีการเอา โปรแกรมลงเอานะคะทุกคนถ้าใครอยาก ได้รอบสองก็ต้องลองใช้โปรแกรมกันดูนะคะก็แอดก็ไม่แนะนำเป็นทางการเท่าไหร่นะคะแค่บอกเฉยๆว่าอยากได้รอบสองก็ต้องใช้โปรแกรมเพราะว่าโดยนิ้วเรามันก็คงยากนิดนึงนะคนที่กดมือได้นะคะใช้มือกดแล้วกดได้นี่อาจจะแบบน้อยน้อยมากอาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยสุดๆเลยนะคะถือว่าโชคดีอะถือว่าโชคดีนะคะทุกคนเพราะว่าปีที่แล้วนะคะแอดกดรอบบ่ายได้แบบ 2-3 ครั้งเองมั้ง <laughs> ไม่ได้กดบ่ายเลยนะคะกดบ่ายแต่ก็ไม่ได้นะคะบางงวดก็ไม่กดเพราะว่ารู้สึกว่ากดแล้วไม่ได้ก็เลยไม่กดนะคะทุกคนมันเสียเวลาเปล่าๆเนาะเลยก็เลยเอาทุนรอบบ่ายไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ <laughs> ดีว่าใช่ไหมคะใช่ไหมคะทุกคน วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เนี่ยละย้อนหลังเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าหายไปไหนนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เช่นเคยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆนะคะมาพูดคุยกับเพื่อนๆก็มีแต่เรื่อง เดิมๆกันอยู่นะคะแต่ว่า จะหายหน้าไปไหนก็ฝาก เพื่อนๆ กดฟังเพลงใน YouTube ช่อง Yexayaeaja Channel ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเพลงสลับกับคลิปลอตเตอรี่ถ้ามีลอตเตอรี่เรื่องลอตเตอรี่อะไรปัจจุบันล่าสุดก็จะทำคลิปบอกนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปเพลงที่ลงไปนะคะเพราะว่าเนื้อหาในการกดซื้อกดจองก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่เพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้ในเรื่อง playlist นะคะใครอยากดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยรีวิวกดซื้อกดจองนะคะดูย้อนหลังกันได้นะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่นะคะนอกจากเขาจะรื้อระบบไปเลย <laughs> รื้อระบบไปเลยเดี๋ยวแอดจะต้องทำคลิปใหม่นะคะทุกคนอันนี้ก็ยังเป็น กด 7:30 อยู่นะคะเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนเวลากดนะคะยังไม่เปลี่ยนเวลากดแล้วก็ยังไม่ต้องมาสแกนหน้าอะไรนะคะก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ถ้ามีอะไรใหม่มากกว่านี้นะคะแอดก็จะทำคลิปบอกเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้มาทักทายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ อาๆนะคะ ที่คอยติดตามกันมาหลายปีแล้วนะคะสำหรับ Yexayaeaja Channel นะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดรอบบ่ายกันนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีกดได้ด้วยนะจ๊ะ